เจ้าหญิงทั้งสองพระองค์กำลังล่องเรือ ลมพัดสบายจัง หวังว่าจุดหมายปลายทางของเราจะอากาศดีนะ
Yes.
ฉันเอาชุดว่ายน้ำตัวโปรดของฉันมาด้วยนะ ไงเจ้าสาวๆพร้อมจะไปผจญภัยบนเกาะสวรรค์แล้วหรือยังต่อจากนี้เราน่าจะไปทางขวาในแผนที่เขาบอกไว้แบบนี้โอลาฟขอกระเป๋าหน่อยได้เลยอ่ะนี่ของเธอ
Hmm.
เจ้าหญิงทุกพระองค์พร้อมจะออกเดินทางแล้วล่ะไม่เรือเป็นอะไร ทันใดนั้นน้ำก็ท่วมเข้ามาในเรือ เอาชีวิตรอดเร็ว เรากำลังจะจมแล้ว ช่วยด้วย ฉันจะทำยังไงดีฉันว่ายน้ำไม่เป็น นี่ดูสิฉันมี pop it นะแบบนี้เราก็ใช้มันได้อะ และแล้วเจ้าหญิงทุกพระองค์ก็หนีออกมาจากเรือที่กำลังจม เฮ้ยรอดชีวิตมาได้ เพราะว่าเสื้อผ้าของใช้น่ะจมไปแล้วตอนนี้ก็ต้องมาเสริมสวยใหม่ ถักเปียแล้วก็ผูกด้วยริบบิ้น ทำให้เป็นชุดว่ายน้ำจากนั้นก็ตกแต่งด้วยเปลือกหอย เธอดูสวยจังเลย เฮ้ยเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงฉันจำได้ว่าเราว่ายน้ำทั้งคืนเลยแล้วจัสมินไปไหนไม่รู้สิเอ้าไม่ จัสมิน ไงจ๊ะ
Hello.
คือฉันไปเปลี่ยน outfit มาน่ะฉันนึกว่าหายไปไหนซะแล้วสินี่เธอไปเอาชุดว่ายน้ำมาจากไหน
Hmm.
ก็ผมฉันไงลองคิดดูดีๆสิว้าวเธอนี่ genius จริงๆอะฉันเองก็ต้องไปหาชุดว่ายน้ำเหมือนกันนะ ราพันเซลมาแต่งตัวให้เธอกันดีกว่า ทำบราจากเปลือกหอย แล้วก็สาหร่ายของเราจะเป็นสาย ทีนี้เธอก็พร้อมสำหรับ summer แล้ว โอลาฟวันนี้เป็นพิธีกรของแฟชั่นโชว์พร้อมหรือยังที่จะเป็นสักขีพยานแฟชั่นโชว์ครั้งใหญ่ของเจ้าหญิง ขอเสียงปรบมือต้อนรับราพันเซล ว้าวและตอนนี้ก็ตาของอันนาแล้วว่าเธอจะแต่งตัวแบบไหนและเอลซ่าเป็นผู้เดินปิดท้ายว้าวชุดว่ายน้ำของเธอช่างดูสดใสขอขอบคุณดีไซเนอร์และนางแบบทุกคน งั้นเราจะมาทำโต๊ะจากเศษไม้กันเลยดีกว่า โอ้โหโต๊ะเต็มไปด้วยผลไม้สดได้เวลาทานข้าวแล้ว สาวๆทุกคนมาช่วยกันตั้งแคมป์ นี่ฉันดูใน YouTube นะถ้าเกิดว่าเอาหินมาตีกันแบบนี้มันจะเกิดเป็นไฟ โอเคจัสมินลองดูนะ
Yay!
แล้วฉันก็จะตกแต่งเจ้าโต๊ะนี้นะ เอลซ่าหิวหรือเปล่า ตั้งแต่มาที่เกาะเนี้ยเจ้าหญิงยังไม่ได้กินอะไรเลย อร่อยจัง ขอบใจนะเจ้าโอลาฟ นำฝามาเลย จากนั้นก็ห่อด้วยผ้าหนังเทียมแบบนี้เลย จากนั้นก็ตัดขวดพลาสติกออกมา ติดทั้งสองชิ้นเข้าด้วยกัน ขอบคุณนะคะคุณชาวบ้าน จากนั้นก็ใส่กระดาษโฟม ทีนี้ก็โรยได้เข้าไป เราก็จะได้กลองแล้ว โอลาฟมาสำรวจเกาะแห่งนี้ นั่นกลองหรือเปล่า เฮ้อเจ๋ง แบบนี้เราจะได้มีเสียงดนตรี เฮ้ยสาวๆ เธอรู้สึกร้อนเหมือนฉันไหม นี่อยากจะมาปาร์ตี้มา ดีจังเลยฉันเจอกลองด้วยนะ
Yes.
เย้ งั้นมาปาร์ตี้กันเลย และสาวๆ ก็มา dance กันสุดขั้ว ส่วนราพันเซลก็ทำมาลากาของเธอ <laughs> สนุกจังเลย ไม่คิดว่าจะอยู่บนเกาะแล้วจะสนุกขนาดนี้ นำกล่องพลาสติกมาแบบนี้ จากนั้นก็ติดสติกเกอร์เพชร แล้วก็ติดไฟ LED แล้วทำประตูจากฝา ทำให้มันเปิดปิดได้ด้วยการติดสติกเกอร์ลงไป จากนั้นก็ทายาทาเล็บสีใส แล้วก็โรยด้วย glitter เลย เฮ้ย เย็นจัง สวยแล้วฉันรู้สึกละลาย ร้อนจังเลยฮะ แล้วเราจะช่วยโอลาฟยังไงอะ แต่แล้วเพียงแค่พริบตาเดียวโอลาฟก็ละลายกลายเป็นน้ำ <gasps> โอลาฟ สวยแล้วทำไงดี เอลซ่า เธอช่วยเสกอะไรก็ได้หน่อยได้มะ เอลซ่าเสกตู้น้ำแข็งขึ้นมา และตอนนี้มนุษย์หิมะของเราก็น่าจะกลับมาแล้วนะ เอาโอลาฟเข้าไปข้างในเลย เพียงแค่เข้าไปแป๊บเดียว snowman ของเราก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม
Wow.
ฉันกลับมาแล้วล่ะเจ้าหญิง <laughs> เอานั่นมีคนกำลังแอบดู นั่นคนป่าหรือเปล่า อ๋อ เวทมนต์ยังงั้นเหรอ แบบนี้ต้องไปบอกเพื่อนๆแล้ว ดูสิในหีบเนี้ยเราเจอหน้ากากพิศวง เอ๊ะแล้วมันทำมาจากอะไรกันนะ ทาให้เป็นสีน้ำตาล จากนั้นก็ตกแต่งด้วยลายต่างๆ เป็นสีฟ้าเลย ติดเพชรไว้ด้านบน ตอนที่เอลซ่าสวมหน้ากากสร้อยคอสีฟ้าก็ปรากฏขึ้นเลย ทำกระโปรงจากผ้าสักหลาดหนา แล้วก็ตกแต่งด้วยฟาง คนป่าเวอร์ชันเอลซ่ามาแล้ว เฮ้อที่นี่มันร้อนจริงๆเลยนะ พี่น้องชาวเผ่าข้าเจอเทพธิดาน้ำแข็งแล้ว เธอน่ะมีพลังด้วยนะ
Oh.
เทพธิดาอาจจะใจดีเสกฝนให้เราก็ได้ ในระหว่างที่องค์หญิงองค์อื่นๆกำลังนอนหลับอยู่ ชาวเกาะก็ลักพาตัวเอลซ่าไป นี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะปล่อยนะ ท่านเทพธิดาน้ำแข็งโปรดให้อภัยพวกเราด้วยพวกเราแค่จนปัญญาจริงๆอะเราขอมอบหน้ากากอันพิศวงนี้เพื่อให้ท่านเทพธิดาจะได้เสกเวทมนต์ยังไงล่ะ งั้นก็ได้เธอเสกให้มีหิมะแล้วมันก็โดนความร้อนจนละลายเป็นฝน
Yes.
เย็นสดชื่นจริงๆอะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าพวกผลไม้ต่างๆงอกเงยแล้ว
Yay!
เจ้าหญิงทั้งหมดเพิ่งสังเกตว่าเอลซ่าหายตัวไปก็เลยวิ่งมาตามหาเธอไม่เป็นไรนะฉันอยู่ที่นี่แล้วปลอดภัยดีนะ
Uh-huh.
ท่านเทพธิดาอันนี้คือผลไม้เจ้าค่ะ เอากิ่งไม้เล็กๆมาแล้วก็เปลือกไม้มันจะได้กลายเป็นช้อนไงแล้วก็ใช้เปลือกวอลนัทให้กลายเป็นชาม ทาให้เป็นสี แล้วทำแก้วจากเปลือกถั่วลิสง ได้เวลามื้ออาหารแบบชาวเกาะ
Uh-huh.
ดินเนอร์เสร็จแล้วค่ะท่าน ว้าวคนบนเกาะเนี้ย Amazing จังเลยนะ
Aha.
มีอาหารทำสดใหม่น่าทานจริงๆเลย
Yes.
แต่แล้วโอลาฟก็วิ่งมาแล้วเขาก็กินผลไม้จนหมดเลยโอลาฟทำอะไรต้องรู้จักมารยาทบนโต๊ะอาหารนะ ใช้ช้อนแล้วก็ชามตักอาหารจากส่วนรวมนะ ตัดหูฟังแบบนี้แล้วก็ปั้นดินเบา ห่วงต่างหูแบบนี้จะกลายเป็นที่จับแล้วก็ทาอะคริลิก primer ลงไป แล้วระบายด้วยสีทองแดง ตะเกียงเนี้ยเก่าน่าดูเลย จัสมินเดินมาตามชายหาดว้าวนี่คือขวดจากเรือนี่นะงั้นเก็บไว้ดีกว่า
Mm-hmm.
แล้วคลื่นทะเลก็พัดขุมสมบัติมาที่ชายหาด ว้าวนี่สมบัติของฉันนี่นะฮะเจ้าจระเข้ออกไปนะนี่ของฉันนะ และในที่สุดจัสมินก็ได้ขุมสมบัติคืน ไหนมาดูหน่อยสิว่ามีอะไรบ้างเงินทองโอ้ยไม่มีค่าเลยเราจะออกไปจากที่นี้ได้ยังไง นี่ สาวๆโอลาฟดูนี่สิ เจ๋งเลยเราสามารถใช้ได้นี่นะใช่เรามาทำชาดีกว่านะ และขวดนี้เราสามารถสอดจดหมายเข้าไปเพื่อขอความช่วยเหลือ เอาเร็วเข้าเขียนเลยสาวๆเขียนจดหมายเรื่องรายละเอียดขอความช่วยเหลือจากนั้นก็โยนไปที่ทะเล เจ้าหญิงทั้งหลายช่วยกันทำสัญลักษณ์ SOS เพื่อขอความช่วยเหลือขอให้เครื่องบินหรือว่าเรือสังเกตทีเถอะ
Mm-hmm.
ณกลางทะเลใหญ่อันไกลโพ้นก็มีนางเงือกสาวกำลังนั่งฟังเพลงอยู่แล้วเธอก็ได้รับขวดที่มาพร้อมกับจดหมายโอ้ไม่เจ้าหญิงต้องการความช่วยเหลือเหรอโอ้เจ้าพรหมวิเศษไปแล้วหรอกเหรอ แอเรียลรีบว่ายน้ำลงไปในใต้ท้องทะเลเพื่อไปช่วยเจ้าหญิง นำฟองน้ำมาเลย จากนั้นก็ติดกระดาษโฟม แล้วก็วาดลวดลายสวยงามลงไป แล้วก็ใส่ริบบิ้นสีทองข้างๆ พรมวิเศษแปลงร่างแล้ว เอลซ่ามีคนมาช่วยเราแล้ว โอ้โห คุณพรหมวิเศษมาแล้วหรอกเหรอ ในที่สุดก็มาแล้ว แต่ว่าพรหมวิเศษไม่สามารถรับน้ำหนักของทุกคนได้ งั้นเอลซ่าช่วยเสกอะไรหน่อย โอ้สวยแล้ว งั้นอีกครั้งนะ ได้ละ ตอนนี้เจ้าพรหมวิเศษก็กลายเป็นเรือแล้วล่ะ ขอโทษนะเจ้าพรหมฉันรู้ว่าแกไม่ชอบน้ำแต่ช่วยหน่อย ไงสาวๆ ฉันกับเพื่อนโลมามาช่วยเธอแล้วนะ เอาละเพเนโลปี้ช่วยร้อยเชือกนี้นะ โลมาเพเลโนปี้กลายเป็นแท็กซี่ไปซะแล้วสิ <laughs> เย้ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว
Yes!